สวัสดีครับวันนี้ผมก็ได้มา ที่น้ำพุร้อนแม่ภาษานะครับ อยู่ที่อำเภอแม่ละมาดนะครับจังหวัดตากนะครับ ก็เดินทางมาจากอำเภอแม่สอดประมาณ20 กว่ากิโลเมตรนะครับก็มาถึงวันนี้ก็ฝนตกนะครับแล้วก็ ฝนตก ตลอดทั้งวันนะครับ ไม่มีแดดเลยนะครับ แต่มันเป็นวันหยุดนะครับก็มีคนมาเที่ยว บ้างนะครับไม่เยอะนะครับก็มีวัยรุ่นแล้วก็หลายๆคนนะครับมาแช่น้ำพุร้อนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำพุร้อนนะครับเอาไว้ต้มไข่นะครับ นี่ก็มากับเพื่อนคนหนึ่งครับ ครับตอนนี้ผมก็ปั่นจักรยานมานะครับนิดหน่อยนะครับถึง สะพานร่วมใจ สะพานร่วมใจชาวแม่ภาษานะครับ สักการะไหว้พระสวดมนต์ แม่เจ้านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันไหว้พระกันสักหน่อยนะครับ จากตรงนี้ครับจากถนนติดถนนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินไปนะครับ สะพานก็เป็นสะพานสีส้มนะครับ ก็ เป็นสะพานเชือกนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงนะครับข้ามมาถึงแล้วนะครับ จากสะพานที่เราข้ามมาเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็มีกิ้งกือยักษ์ครับใหญ่มาก ครับเดี๋ยวเราไปสักการะ ครับ ครับตอนนี้เราก็ปั่นมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ฝนตกปอๆแปะๆนะครับ อันนี้เราก็ผ่านนะครับผมว่าตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นที่ลำเลียงน้ำครับ เนาะมันน่าจะเอาน้ำมาจากเขื่อนแล้วก็มันไหลผ่านช่องเนี้ย ผมว่าตรงนี้ มันน่าจะเป็น ที่ลำเลียงน้ำนะครับเป็นน้ำจาก ที่นู่นนะครับแล้วก็ลำเลียงน้ำไปสู่ไร่นาของชาวบ้านเนี่ยครับ ที่เป็นซีเมนต์ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็แถวนี้ก็ ไม่มีรถเลยสักคันนะครับแล้วก็ตอนนี้ ฝนตกนิดหน่อยแล้วก็มันก็มีหมอกอากาศชื้นครับ แล้วก็มีหมอกในดอยนะครับตอนนี้เราก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ข้างๆก็จะเป็นไร่ข้าวโพดอย่างเงี้ยครับ